อ้าวกวนตีนอีก อ้าว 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 ขับรถกวนตีนเหรอวะ ทำไมเหรอ กวนตีน
ทำไมเหรอ
อย่าไปเปิดที่จากผู้มาหลังนะ 3 โมง
เจ้า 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 จวด จวดอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้เลยให้ขาดเด้อ
เสียที่ได้ 30 บาทเลย จ่าย 6 บาทเลย
แบบไหน
มึงลองลูกพี่ มึงลองไปแล้วนั่นน่ะ
หนาว
ไป
หนาว
แข็ง ไลฟ์สดอยู่
ไม่ได้ไลฟ์สด
ข้าว ข้าว
ทำนี่ก็พอได้อยู่นี่
มดแดงข้างนี้
ทำนี่ก็พอได้แล้ว
นี่มันใหญ่ว่าหนังพวกมันนี่
จังหวะมดแดงข้างนี้ มีแต่คนหวาน
ใส่จาน
โอ้ย โยนที่โน่น ปลาตองนี่สิเอามาเหียงปลาตองตัวหน่อยสิ ไป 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 มันแพร่พันธุ์ไป
นี่เขาว่าปลา นี่เขาว่าปลา นี่ละ
โอ้ย โยนไป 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 เสียดายมัน
เขามาซื้อลอตเตอรี่แล้วเนี่ย
ฮะ โอเค โอเค ให้เอาขึ้นมาโลด มันมาขึ้นลากแหกวดอย่างเดียวเลย พอจบ เอาไปก้อยเหล้าขาว มันเป็นผู้ช่วยคือเก่าบ่ มันยังเป็นผู้ช่วยบ้านบ้านคือเก่าบ่
ได้แล้ว คำใสได้แล้ว อนาคอนดา อันผู้ใดบ่มาแต่คิดว่า โอ้ย ซื้อเบียร์กับ 60 พุ้นเนาะ อันนี้บริจาค 30 บาท อย่าไปซีเรียส
บ่ พวกนี้เขาอาศัยว่าเขาไปสับใส่มดแดงนะ ก้อย เหมือนหลายท่านอยู่
ว่าธนาเทพเนาะ
ครับ แม่นอยู่
เอาคนนึง 65 พุ้นเนาะ
แม่น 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 ซอยเหลือพี่น้อง
เออ 30 บาทนะ ถือว่าบริจาคให้หมู่บ้านไป
นะ จมไม่ยังเนาะ
โอ้ยมันของนี่เหี้ยมันอ่อนมัน ของงามันกับเกี่ยวมันบ่ออกเลย
อุ้ย
อย่าคุบอย่าคุบแห้ง อย่าคุบอย่าคุบอย่าคุบ
เฮ้ยมันหลุดบ่
ไหนหำหำไหนหำ หำไหน เอาออกแน่นี่ มันของบ่ได้เด้ของมันเกี่ยวซื่อ น้ำบกเด้อ โอ้บ่ต้องปากหรอก เลียดหรอก เลียดตีนเลียดตีนอย่าไปโซ่เด้ออย่าไปโซ่เด้ออย่าไปเอิ้นหมากินกลางนะ
โอ้ยโซ่ก่อนโซ่ก่อนเฮ้ยโซ่ก่อน
อย่าไปโซ่อย่าไปโซ่วันแล้ววันแล้วเลียดตีนหำหำ หำบ่ต้องไปนี่เอาตัวนี้เลียดตีนตัวนี้ก่อนนี่ เลียดตีนตัวนี้ก่อนนี่เลียดตีน เลียดตีนนั่นก่อนหำเลียดตีน
หักเร็ว
เลียดตีนตัวนั้นก่อนหำเนี่ยเลียดตีนแหเฮาวานลง โยนมาทีละโยนมาทีละ ฟาดมา ตีนมันถึงมองสันที่แรกนั่นแหละไอ้สันไอ้เถือหลังงูนั่นแหละ
อ๋อ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ตัวว่าป้ายัง มานิน ปลานินเลย คนวานแหหมาเนี่ยมา
มันเป็นน้ำแห
นี่ปลานินเนาะขอท้าเว้ย ไม่จะไปตั้งมันนี่
ใส่หลอกกันว่าขาวปล่อยเลย ปลาขาวลายกันเพราะว่าเราอยู่แล้วไหนเนาะปลาขาวอยู่ บอกสองหาเลย
โอ้ยแล้วยกมาเศร้าเถื่อเด้
มองสองหาพอดีกว่านี้อีกขึ้นบนนี่ เชื่อม โอ้ยมองสองหาสิพอดีกว่าเลย
เว้ยเอาไปเสียเวลาอยู่บ้านของอย่างขักเนาะมาอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยบ้านนี้เต็มแล้วครับ
ป่านนี้ มองหาพี่กูยังไง
มาในน้ำฝนตลอดเลย
ปวดดีเว้ย
ไปไปไปเพื่อนมา พญายสิงห์ พญายสิงห์เฮ็ดแล้วมาเนี่ย โอ้หักข้อสองคนยังมาได้อยู่ไหม ปาดเอาโซ่โซ่ไทยนะถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันเดี๋ยว
โอ้ บักนี่หน่อยสองตัวเดินได้
ลนแล้ว
สั่งกันดูแล้วกัน ออกจากของเขาเลย ออกจากของเขาเลย
เขียนเอ้ยหนีไปยังหลัง
ตามาอย่าง
ของเขาเนี่ยเขาใส่สูทเขาเทเบียร์ลงน้ำเนี่ยบอลเนี่ยได้ต้อง
คุยใหญ่คุยใหญ่คุย
ยอดเลย
ปลานิ่นนะจ๊ะ
เอาป้าหัว ไม่ได้เกี่ยวเลย
เออ พูดเห็นบ่น่ะ น้ำบกวูบเลย จับจับจับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกดออก เฮ็ดที่หลายเฮ็ดที่ป้าเฮ็ดที่ว่างนี่หลาย
สาวขึ้นเลยสาวขึ้นเลย
มันท่านี่
แต่แค่ทีจะได้กินอยู่มันแห้งหางมันหมดหมดเลย
เราเขายังขึ้นเลยมันมีป้ามันอยู่ของเขา
ลูกว่าเพื่อนมาหน้า
เชียร์เนี่ยเรียกเขาไปบ้าน
ตาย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 
เลยวะ
ของแท้แล้วครับ
ไปใกล้หรอก ไปเห็นมันแห้งยังไงนะ
เจ้าตัวหน่อยตัวใหญ่กบ
นั่น เอาไปพยาบาลพยาจอกอ้อม ใส่ผักอีเลิศ
เฮ้ยมันเอามันก็ตัวลงตัวมันเข้าอย่างเงี้ยเนาะ อะไรเนี่ยฟัง
เป็นไดก็เป็นไดก็
บ่หมานบ่หมาน บ่หมานเลย คือบ่คือ ขาดทุนอีกแล้ว30 บาทนี่
ปลาซิวป่ะ
มี
โอ้ยกุ้งนั่น
เต็ม
สอนกุ้งคืออยู่
เห็นบ่เต็มถุงปุ๋ยแล้วพุ่น
เอางมงมงม
บ่มีเลย
ไอ้บ่ น่ะลูกน้องคอยมันงมซอยแล้วนะ อ๋อ หมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว
ตัวว่าป้ายัง
มานิน
ปลาดินเยอะ คนบ้านเฮียหมานนี่มา
มันเป็นน้ำแห
ไม่ทำแห นี่ปลานินเนาะขอท้าเว้ย ไม่จะไปตั้งมันนี่
ใส่หลอกกันเพราะขาวปล่อยเลย ปลาขาวลายกันเพราะว่าเนาะกระดูกแล้วไหนเนาะปลาขาวนี่ บอกสองหาเลย
โอ้ยแล้วยกมาเศร้าเถื่อเด้
มองสองหาพอดีตรงนี้ใช่ไหมนี่เชื่อม โอ้ยมองสองหาที่พอดีเลย
โอ้ยเอาไปเสียเวลาอยู่บ้านของอย่างผักเนาะมาอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยมานี่เต็มแล้วครับ
มาในน้ำฝนตลอดเลย
ไปไปไป พญายสิงห์ พญายสิงห์เฮ็ดแล้ววะเนี่ย โอ้หักข้อสองคนยังมาได้อยู่ไหม ปาดเอาโซ่โซ่ถ่ายนะถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันเดี๋ยว
โอ้ บักนี่หน่อยสองตัวเดินได้
ลนแล้ว
ออกจากของเขาเลย ออกจากของเขาเลย
เขียนเอ้ยหนีไปยังหลัง
ตามายัง
ของเขาเนี่ยเขาใส่ตัวเขาใส่เบียร์ลงน้ำเนี่ยบ่เนี่ยได้ต้อง
คุยใหญ่คุยใหญ่คุย
ยอดเลย
ปลานิน
เดี๋ยวมันเดือด
เอาขึ้นมาหามาขึ้นมา
แล้วจอกไอ้งาปวดเจ้าคนวัน
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสิปลดเองเอาขึ้นมาดึงขึ้นมา
มึงเอาหมองสามที่เหล็กมันมา
มองสารที่แดงไม่กู